โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆหาบัตร True Money 400 บาทฟรีๆแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าบัตร True Money ที่ผมได้มาเนี่ยได้มาจากแอปบนมือถือนะครับ เป็นแอปทำแบบสำรวจออนไลน์นะครับ โดยที่แอปนี้เนี่ยเขาจะให้เราเข้าไปทำแบบสำรวจนะครับ แล้วก็เก็บสะสมคะแนนเพื่อนำมาแลกเป็นบัตร True แบบนี้นะครับ ของรางวัลเนี่ยเขาจะจัดส่งมาให้ทางอีเมลนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้รับ รหัสบัตร True มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ลองเอาไปเติมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอารหัสบัตร True 3ชุดที่เขาให้มาตรงนี้นะครับ ไปลองเติมให้กับเพื่อนๆดูก่อนเลยนะครับ ว่าบัตร True ตรงเนี้ยมันใช้ได้จริงทุกใบหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเข้ามาแอป True Money Wallet ของเรานะครับ เราก็เลื่อนไปตรงบัตรเติมเงิน True Money ตรงนี้ แล้วก็วางรหัสที่เรา Copy มาเมื่อกี้นี้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เนาะสำหรับบัตร True ชุดแรกนะครับเดี๋ยวเรามาลองเติมกันว่ามันจะได้ไหม โอเคนะครับสำหรับบัตร True ชุดแรกอันนี้เป็นบัตร True Money 300 บาทนะครับ ก็เติมเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดนหักค่าธรรมเนียมไปประมาณ 75 บาทนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาลองเติมอันที่ 2 กันนะครับ อันนี้จะเป็นบัตร True ชุดที่ 2 นะครับ โอเค อันนี้จะเป็นบัตร True 50 นะครับ ก็คือ บัตร True 400 บาทที่ผมได้มาเนี่ย เวลาเขาส่งมาเขาจะส่งมาเป็นบัตร True 300 1 ใบ แล้วก็บัตร True 50 อีก 2 ใบนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเติมมาละ2ชุดนะครับ เหลือ 50 อีกอันหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอามาเติมเลยแล้วกันเนาะ โอเคครับ ตอนนี้ก็เติมครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจำนวน 400 บาทเนาะ ก็โดนหักค่าธรรมเนียมไปนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ย ผมมาทำซองอั่งเปาแจกให้กับเพื่อนๆเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไปรีวิวแอปที่ผมได้บัตร True ฟรีๆมาด้วยนะครับ ว่ามันเป็นแอปอะไร แล้วก็มีวิธีในการใช้งานยังไงนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาสร้างซองอั่งเปากันก่อน สำหรับคลิปนี้นะครับ แจกซองอั่งเปามูลค่า 63 บาทนะครับ ให้กับเพื่อนๆจำนวน 50 คน เป็นแบบสุ่มจำนวนเงินเหมือนเดิมนะครับ กติกาก็ง่ายๆนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ แล้วก็ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 63 ไลค์เนาะ หลังจากกดครบ 63 ไลค์เมื่อไหร่เนี่ย ผมก็จะนำลิงก์ซองอั่งเปาตรงนี้เนี่ยไปทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมโอเค ก็ เดี๋ยวเราไปดูแอปหาเงินเข้า wallet ตัวนี้กันนะครับ ว่ามันเป็นแอปอะไร แล้วก็มีวิธีการใช้งานยังไงนะครับผม โอเคครับสำหรับแอปหาเงินตัวนี้นะครับ มีชื่อว่ายิ้มรีเสิร์ชนะครับ เป็นแอปทำแบบสำรวจออนไลน์บนมือถือนะครับ ซึ่งแอปนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันมีบน บนคอมด้วยนะครับ ก็คือเป็นเว็บไซต์ยิ้มรีเสิร์ชนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่สะดวกไป ทำบนคอมเนี่ย ทางเว็บไซต์เขาก็มีมาเป็นแอปบนมือถือนะครับ เพื่อนๆสามารถลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สมัครหรือว่าลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้เนาะ ก็ให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดมานะครับ หลังจากดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็อันนี้จะเป็นหน้าตาการล็อกอินเนาะ ให้เราเลือกช่องทางในการล็อกอินนะครับ จะมี Facebook Google แล้วก็ Line นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกมาสัก 1 ช่องทางนะครับ โอเค ตอนนี้ผมทำการล็อกอินเข้ามาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของตัวแอปกันนะครับ ก็ตัวแอปจะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ในส่วนของหน้าแรกเนาะ ก็จะมีพวกแบบสำรวจเนี่ยโผล่มาให้เราทำเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งแต่ละแบบสำรวจนะครับ มันก็จะมีคะแนนเขียนกำกับไว้เนาะว่าอันนี้ได้กี่คะแนนกี่คะแนนนะครับ คะแนนตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของแบบสำรวจนะครับอันที่เป็นมงกุฎสีเขียวนะครับ จะทำผ่านค่อนข้างยาก แต่ว่าได้คะแนนค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าไหนที่เป็นสีส้มสีเหลืองอันนี้เนี่ยจะเป็นแบบสำรวจระดับกลางๆนะครับ สามารถทำผ่านได้ค่อนข้างที่จะไม่ยากมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทีนี้ผมพาไปดูหมวดหมู่การ แลกเปลี่ยนของรางวัลกันก่อนนะครับ ว่าแอปนี้เนี่ยมันแลกเปลี่ยนของรางวัลอะไรได้บ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปแลกของรางวัลเนาะทางแอปนี้นะครับเขาก็จะมีการตรวจสอบ ยืนยันตัวตนนิดนึงก็คือให้เราทำการกรอกรหัสผ่านนะครับ ที่เราตั้งเข้ามาตอนสมัครแอปนะครับ แล้วก็พวกวันเดือนปีเกิดบัตรประชาชน ซึ่งเพื่อนๆไม่ต้องห่วงตรงนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นแค่การ ยืนยันว่าเราไม่ได้กรอกข้อมูลมามั่วเท่านั้นเองนะครับ เขาไม่ได้นำข้อมูลตรงนี้ไปใช้ในทางที่เสียหายนะครับ ก็ให้เราทำการกรอกให้ครบถ้วน แล้วก็กดถัดไปด้านบนขวานะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆกรอกผ่านหรือว่ากรอกตรงตามที่เพื่อนๆเคยสมัครไว้นะ มันก็จะมาเข้าหน้านี้นะครับ จะเป็นหน้าแลกของรางวัลเนาะ โดยของรางวัลนะครับ จะแบ่งเป็น 2 อย่างก็คือจะเป็นบัตรเติมเงิน True Money กับบัตรเติมเงิน AIS นะครับ ซึ่งทั้ง2อันนี้เนี่ยจะใช้เรทในการแลกเหมือนกันเด๊ะเลย ก็คือถ้าจะแลก 100 บาท เราจะต้องเก็บสะสมคะแนนภายในแอปให้ได้ 500 คะแนน 400 บาทก็ต้องเก็บให้ได้ 2,000 คะแนนนะครับผม ก็ตรงนี้เนี่ย ผมแลกแบบ 2,000 คะแนนไปเนาะ เขาก็จะทำการส่งบัตรทรูมาให้ตามอีเมลที่เราสมัครกับทาง เว็บเขาไว้นะครับผม ก็พยายามนะครับ เวลาสมัครเข้ามาเนี่ย พยายามอย่ากรอกข้อมูลมั่วใช้อีเมลมั่วนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเวลาแลกของรางวัลเนี่ยมันจะเกิดปัญหาได้นะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวทีนี้ผมพามาทำแบบสำรวจกันนะครับเดี๋ยวจะลองทำให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะว่าแบบสำรวจเนี่ยมันทำประมาณไหนนะครับ ก็สำหรับแบบสำรวจเนี่ยผมจะทำเป็นแบบสำรวจทั่วไปที่มันทำผ่านง่ายๆนะครับเพื่อมาทดสอบให้เพื่อนๆดูเฉยๆเนาะว่ามันทำยังไง ก็คือหลังจากที่เรากดเข้ามานะครับในหน้าแบบสำรวจเนาะเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดแบบนี้เลยนะครับก็ต่อไปก็ให้เรากดเริ่มต้นทำแบบสำรวจแบบนี้นะครับซึ่งแบบสำรวจที่มันเป็นแบบสำรวจง่ายๆเนี่ยเขาจะไม่ได้ฟิกคำตอบนะครับว่าเราจะต้องตอบแบบไหนเนาะมันจะเป็นแบบปลายเปิดนะครับก็คือตอบได้ตามใจชอบของเราเลยนะครับนี่ เราอาจจะกดมั่วไปบ้างก็ได้นะครับมันไม่ค่อยแบบฟิกอะไรมากมายเนาะแต่ถ้าเป็นแบบสำรวจที่ได้คะแนนเยอะๆนะครับ ที่เป็นพวกมงกุฎสีเขียวๆเนี่ยอันนี้จะต้อง ตอบคำถามอย่างระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะต้องการกลุ่มเป้าหมายที่ตรงตามที่เขากำหนดไว้เนาะถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายที่เขาต้องการเนี่ยเขาก็จะ ตัดเราออกจากแบบสำรวจเลยนะครับก็เลือกทำดูนะเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นแบบสำรวจเฉพาะกลุ่มนะครับเนี่ย มันจะมีเยอะมากนะครับสำหรับแบบสำรวจตรงเนี้ยก็ลองมาทำกันดูนะครับผมถ้าใคร มี skill ในการทำแบบสำรวจออนไลน์เนี่ยก็ลองดาวน์โหลดแอปนี้ไปเล่นกันดูนะครับถือเป็น แอปหาเงินฟรีเนาะที่ สามารถจะดาวน์โหลดเล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นหมวดเชิญเพื่อนเนาะแอปนี้เขาก็จะมีการเชิญเพื่อนแถมมาให้ด้วยนะครับก็คือเราสามารถกดคัดลอกลิงก์นะครับหรือว่าแชร์ลิงก์อะไรต่างๆเนี่ยไปแนะนำเพื่อนได้นะครับเวลามีคนมาสมัครต่อลิงก์ของเราแล้วเขาทำแบบสำรวจครบ10คะแนน10ชุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะได้รับคะแนนเพิ่มนะครับสูงสุดต่อคนจะอยู่ที่ประมาณ60คะแนนเนาะก็รายละเอียดเนี่ยจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถลองอ่านดูได้นะครับแต่แอปนี้ไม่ใช่แอปที่เป็นสายเชิญเพื่อนอะไรขนาดนั้นนะครับก็คือเขาต้องการคนมาทำแบบสำรวจเนาะแต่ถามว่าเชิญเพื่อนเนี่ยได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าใครที่เล่นคนเดียวก็ทำเงินได้เหมือนกัน นะครับผมการถอนเงินขั้นต่ำเนี่ยก็ใช้แค่500คะแนนเองนะครับไม่ถือว่าสูงเกินไปนะครับสำหรับแอปนี้ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เนาะผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับอย่าลืมนะครับคลิปนี้นะครับถึงยอดไลค์ถึงตามที่ผมกำหนดไว้นะครับก็มาคอมเมนต์บอกผมที่ใต้คลิปวิดีโอด้วยนะครับเดี๋ยวเอาลิงก์ซองไปแปะไว้ให้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ